สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้อยู่ที่ซอยวัดนครชื่นชุ่มเช่นเดิมนะครับวันนี้ ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับวันนี้ก็ไม่รู้จะ ถ่ายคลิปอะไรนะครับก็ถ่ายเป็นบรรยากาศของ ก็ขายเท่าไหร่ หนังไก่ยี่สิบห้าเลยนะหนังไก่ยี่สิบห้า จะกินหนังไก่ก็กินหนังไก่ที่เขาได้ไก่ เอ่อ ซื้อหนังไก่ถุงหนึ่ง
เท่าไหร่คะหนังไก่ยี่สิบจ้ะ
เอาให้พี่เขาตอบมาได้ <laughs> เท่าไหร่ ยี่สิบ เอาละครับได้หนังไก่แล้วครับจริงๆกะว่าจะไม่ซื้อนะแต่ว่า โอเค ก็ช่วยช่วยแม่ค้าเขาหน่อย วันนี้รู้สึกว่าตลาดคึกคักนะครับคนเยอะขึ้นนะครับ ร้านนี้ก็มาจัดโปรโมชั่นนะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับก็ขายดีครับตอนนี้คนอยู่เยอะ โรงงานเขากำลัง เขากำลังเลิกงานครับ ส่วนมากก็จะมีแต่พม่านะครับ ซอยนี้ก็คึกคืนดี แต่ว่า เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีครับช่วงนี้มันก็เลยแย่ๆหน่อยนะครับเพื่อนๆเศรษฐกิจไม่ค่อยคึกคืนนะครับช่วงนี้ก็ต้อง ทำใจเนาะ ร้านปลาเตี้ย สวัสดีครับ ขายดีไหมครับช่วงนี้ ขายปลาเตี้ยก่อน เอาก็ไลฟ์เองก็ได้นี่ก็มีโทรศัพท์ ก็มีโทรศัพท์ก็ไลฟ์เองสิ
รอให้มาก็ไม่มา
ขายปลาเตี้ยไว้ก่อน ส้มตำเจ้าอร่อย แห่งซอยนี้ ซอยวัดนครเนี่ย ขายดีดีร้านนี้ ไปแล้วคุณป้า โอ้ คนเยอะนะครับ ก่อนข้ามถนนก็ต้องระวังครับเพราะว่าช่วงนี้มันมืด มีแต่พม่านะครับเพื่อนๆคนไทยไม่ค่อยมีหรอกครับ คนไทยเขาไม่ทำงานแล้วนะคนไทยเขาทำงานอย่างอื่น คนงานก็จะเป็นพม่าไปหมดแล้วครับช่วงนี้ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับจบแล้วครับ